โดยมีพันเอกประจบพจน์สุวรรณเป็นผู้นำขบวนนะคะ ซึ่งท่านก็ได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้น 2 นะคะ เหรียญราชการชายแดนและเหรียญจักรมาลา ทั้งนี้ก็มีนาย Thanakorn Janthee ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทย เป็นผู้ประสานในการรวมกำลังพลร่วมเดินในขบวนในครั้งนี้ค่ะ การจัดขบวนเดินของทหารผ่านศึกในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการสดุดีและเชิดชูเกียรติแก่ทหารผ่านศึกทุกกรณี จากนั้นนะคะก็จะเป็นผู้แทนทหารผ่านศึกจากสมรภูมิบ้านร่มเกล้าค่ะโดยมีพันเอกประจบพจน์สุวรรณนะคะเป็นผู้นำขบวนค่ะ ซึ่งท่านก็เคยปฏิบัติราชการนะคะปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ทัพภาคที่ 2 และทัพภาคที่ 3 ปฏิบัติราชการพิเศษทางด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า และราชอาณาจักรกัมพูชา ปฏิบัติราชการพิเศษใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และปฏิบัติราชการพิเศษกรณีบ้านร่มเกล้า โดยท่านได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้น 2 เหรียญราชการชายแดน และเหรียญจักรมาลา ทั้งนี้นะคะก็มีนาย Thanakorn Janthee ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทย เป็นผู้ประสานในการรวมกำลังพลร่วมเดินในขบวนในครั้งนี้ค่ะ สำหรับยุทธภูมิบ้านร่มเกล้านะคะเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2531 นะคะ เป็นการสู้รบกับผู้รุกรานจากการเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 3405 ที่บ้านร่มเกล้าค่ะ โดยได้ยุติการสู้รบนะคะในปีพุทธศักราช 2531